สวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้ อยู่ที่วัดเขาพลานเพชรนะครับ วันนี้จะดู คุณยายนะครับ จะมา ถวายน้ำแดงกุมารของหลวงพ่อเพชรนะ วัดเขาพลานเพชรนะครับเพื่อจะมีโชคมีลาภนะครับ เดี๋ยวไปดูด้วยกันว่า มีเลขอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวจะไปดูคุณยายนะครับถวายน้ำดงน้ำแดงนะ กับกุมาร
ค่ะ ที่โทรศัพท์ไม่มาแล้วพอดีว่าเขามีอยู่วัดกัน
มีอะไรมีน้ำแดง
มีน้ำแดงมีนม
น้ำแดงกี่ขวดครับ
น้ำแดง3 ขวด
น้ำแดง3 ขวด
นม3 ขวด
3 กล่องโอ้ จ้ะ สถานที่หน้ากุมารก็จะมีไก่ของหลวงปู่อยู่ด้วยนะฮะ
ไม่ค่อยเห็นได้
ไม่เขาจะเรียกอย่างนี้แหละมือสั้นไงไม่ถึง
นั่งคนเดียวใช่ไหม คนเดียวค่ะนั่งคนเดียวจ้ะ
โอ้ยมนต์พยนต์
มีชื่อไหมครับคุณแม่
ถามหลวงพ่อเบิ่งค่ะเพราะว่าบ่ได้ถามหลวงพ่อเลยว่าชื่อหยัง
อ๋อแต่หลวงพ่อท่านให้มาทำความสะอาดด้วย
อัน
น่าจะมีชื่อเนาะท่านชื่ออะไรเนาะกุมาร
ค่ะนาจิมี
นะครับ
จ้าชื่อหยังถามยายเบิ่งก่อนน่ะ ยายเพิ่นน่าสิรู้ตัวดอกไม้ดอกเด้อที่กุมารแดง เมื่อวานอาบน้ำให้แต่ลืมเสร็จ
เมื่อวานอาบน้ำแล้วลืมเสร็จ
จ้า ข้าได้ยาก เมื่อวานแขกหลาย แล้วพ่อนั่นกับพายุเข่าอันเด้พ่อพายุเข่ากับโอ้ย
อ๋อ
พากันแลนอยู่พายุมาก แต่ของพี่กุมารว่าเป็นหยังเลย
ของพี่กุมารก็บ่มีลมเข้า
บ่ค่ะบ่มีปัญหาเลย
อ๋อ
ปูพญานาคแม้กระทั่งแจกกันกับบ่ล่มเมื่อวาน
ปู่พญานาคก็แจกันยังบ่ล่มเลยเนี่ย
บ่ล่มเลย ขนาดล่มแห้งๆ
อ๋อ
เก้าอี้ลอยเลยแล้วเมื่อวานนี่
เก้าอี้ลอยเลยติ
ลอยแล้วเก้าอี้ที่นั่งนั่นน่ะที่ว่า
เต็นท์เต็นพังที่จอดรถพังหมดเลยเมื่อวานเนี้ย
ที่จอดรถพังหมดเลยเต็นท์ลอยหมดเก้าอี้ลอย
โอ้ แม่นค่ะ
ทะเบียน8829เด้อ
ทะเบียน 8229 เนาะ
ลงน้ำเมื่อวาน
ทะเบียนรถหลวงพ่อเฮาเด้
ทะเบียนรถหลวงพ่อ
เออ
พังที่จอดรถอะพังทับรถหลวงพ่อเลย
ครับเดี๋ยวหาเลขกับพี่กุมารด้วยนะเนี่ยอาจจะได้นะ
เออ นี่ใครจิ้งจก
พี่กุมารนี่เลขแม่นนะ
ใครจิ้งจกมีอยู่3 ใบนี่ใครจิ้งจก
ใครจิ้งจกมี3 ใบ ไหน
อยู่ข้างหลัง แม่นสิให้หวยบ่พี่กุมารเฮา
ในลัง ไหน สามใบ
มีอยู่สามใบไข่จิ้งจกเพิ่น
อ๋อ
เอาไว้นี่ละ
ไว้นี่ละ
จกมีสามใบ
แม่น
ไข่จิงจกสามใบ
เออแล้วเฮากับไหวน้ำแดงกับนมกับยางละสาม
อย่างละสามอีก
เออ
โอ้เพิ่นมีรถด้วยนะ
มีรถเพิ่นตั้งแต่สมัยใดบุ
อ๋ออยากได้คันใหม่พี่กุมารบอกเด้อ
พี่กุมาร
เดี๋ยว
เออพี่นักข่าวเพิ่นสิซื้อมาถวายตามโตตรงๆเด้อพี่กุมารเลย
ญาติธรรมจะ อ๋อถ้าสามตัวตรงๆส่วนมากจะ
มันไม่สิตองสามซะบอก
อ๋อท่านจะให้แบบไหนเนาะ
ใช่ล่ะ
เพิ่นจะให้ตามหน้าหรือตาม
จ้าต้องถามพุ่นแล้วหลวงพ่อพุ่นแล้วเพราะหลวงพ่อเพิ่นสิตีเลขมาน้ำแดงมาเฮา
อืม เอาขึ้นไปเลยครับ
จ้า เดี๋ยวสิได้ไป
ต้องใช้ธูปกี่ดอกครับผม
ไปเลย จ้า
เก้าดอก
ดอก
อ๋อ กุมารเนี่ยเพิ่นโบกมือดีเนาะ เนาะ เบิ่งนะ เหมือนท่านจะให้ของเนาะ เบิ่งในมือมีเลขบ่
อ๋อ
ว่าก็มีแล้วล่ะนะ
บ่มีดวงเรื่องนี้เลย
ว่ามีดวงบ่ เอาเบิ่งดีๆชัดๆนะ
บ่เคยเห็นอีหยังกับเขาแบบนี้เลยเด้อ สิมีเลขอีหยังบ่น้อ
นั่น เห็นแน่นอนเลยเนี่ย เบิ่งสีหน้าเพิ่นมันจะให้อีหลีตัวเนี่ย
ดูไม่เป็นเลย ว่าแม่ตะเคียนนี่มีแต่ห้อยแป้งเด้อ
มีรอยแปลงเอาลองส่องไปเบิ้ง จับตรงๆกันเลยจ้ะลองส่องให้ชัดๆเลยเห็นตัวเลขขึ้นบ่ เบิ้งในมือเราน่ะ ช่วยเบิ้งหน่อย สาธุ พี่ก็มานะบอกเลขหน่อยเด้อสามโต มีบ่
บ่เห็นเลย
บ่เห็น
เห็นตัวเดียว เห็นตัวเดียว
เห็นตัวไหน
เห็นตรงช่องมืออะ
เห็นเลขไหนครับ
เห็นเลข8
เปตัวเดียว
ต้องไปส่องดูแม่ตะเคียนอีกรอบ
อ๋อ แต่ว่าพี่กุมารนี่แหละดูแล้ววันนี้ เห็นเป็ดแล้วเดี๋ยวได้ตัวหนึ่งอีกสองตัวอีก
ถูก
คนละใบ
กลับไปสิหายป่วยน้องคนนี้มันเป็นมะเร็ง
ไหน
ค่ะ
เนี่ยค่ะ ป่วยเป็นมะเร็งอยู่
อ๋อ เป็นมะเร็งติ
จ้ะเพิ่นกลับมาอาบน้ำมนต์กับหลวงพ่อหมู่บ้านมาสะเดาะเคราะห์มาเฮ็ดพิธี
อืมตอนนี้หายแล้วดีขึ้นยังฮะ
ดีขึ้นแล้วค่ะ
เมื่อวานรถมาเฉียดน้อยเดียวเองพายุมา
อืม
เกือบทับ
โอ้ บ่ทับหรือมาก่อนหรือมาทีหลัง
มาเฉียดน้อยเดียว
มาทีหลัง
ไอ้นั่นลมทับมาเลยพายุ
นี่เจาะไหมคะแม่ชี
อ๋อ
เจ้าเลยจ้ะ ขับรถผ่านนิดเดียวเต้นล่ม มันไปกินข้าวมา
โอ้ออกไปกินข้าว
ค่ะ
คันไม่ไปกินข้าวก็
กลับมา เออ
พอดีเลยเนาะรถ
แต่บ่เป็นหยังเพราะว่ารถเพิ่นจอดหน้ากุฏิหลวงพ่อ
อ๋อ
ค่ะ
แต่ผมว่าจะมาเมื่อวานนี่พอดี
อืมคนหลายเด้ล่ะเมื่อวาน
ติดทางโน้นถ้าคันมากก็พอดีเลยนะ
อืม
ปกติผมจะกลับค่ำๆ แต่รถมอเตอร์ไซค์ก็จอดไว้ใกล้ๆต้นตะเคียนนั่นแหละข้างล่างนั่นแหละ
บ่
จอดทุกครั้งนะ
อืม
แสดงว่าถ้ามาก็พอดีเลยรถ
โอ้ยขนาดไอ้กุดแม่ตะเคียนยังลอยไปเลย เมื่อวานน่ะ
คุณแม่ตะเคียนก็ไปเลยเนาะ
ค่ะลอยไปเลย
อืม
บ่เหลือเลย กองใหญ่ๆไอ้อิหยังน่ะหลุดหมดเลยเมื่อวานลอยขึ้นไปเลย เต้นเติ้นยุบ มันก็แปลกคือกันเก้าอี้ว่างอยู่เนี่ยหม่องคนนั่งนี่ ลอยไปเลยกับตาปากยายเนี่ยปิว
ลอยเลยดิ
ลอยอีหลีบ่เคยเห็นมันแบบแห้งขนาดนี้
เก้าอี้ลอย
ก็คิดเบิ่งว่ายืนน่ะก็คือจังไอ้เนี่ยคนละเก้าดอกแต่ว่ามี
ขอเด้อมันนี่คนละข้าวดอกจุดแล้วขอให้ได้เลย ขอ พี่กุมารนี่เด้อให้หายเจ็บหายไข้และขอ3ตัวด้วย
นี่ก็ตามตัว
ถ้าได้สามตัวก็จะหายเจ็บหายไข้เลย
สาม หายเลยทั้ง <laughs> หายแน่นอนนะดูเพิ่นเบมือก็โหเลยนะฮะเพิ่น เป็นกุมารที่มีเมตตาจริงๆเนาะ
ค่ะ
สังเกตเบิ่งเนี่ยโอ้สวย
หลวงพ่อเพิ่นได้มาได้ใจบุ
เนาะ
สวย
เป็นโบราณเลยตัวนี้
อืมใช่ค่ะ
บ่แม่นธรรมดาเด้นี่
อืมโบราณเลยค่ะ
เป็น
ทองเหลือง
ทองเหลืองสวยมาก
ทองเหลืองทั้งองค์เลยนี่
แม่นบ่
แม่นค่ะ
อันนี้เก้า
ทองเหลืองทั้งองค์เลย
สาธุ
จักซื้อหยังบ่ต้องไปถามหลวงพ่อ
เดี๋ยวถามชื่อหลวงพ่อนะ
ค่ะ
เรียกพี่กุมารก่อนนะตัวนี้นะ
ค่ะโอเค
สาธุ
สาธุได้บุญนำกันค่ะ
สาธุสาธุ ลูกหลาน ขอถ่ายภาพเด้อ ขอถ่ายภาพได้ไล่3โต้นะลงทุนถ่ายนั่นนะ
ค่ะ
สาธุสาธุ
โอ้ยมือรุ่นค่อยจะมาขัดให้มันเอี่ยมกว่านี้นะพี่กุมาร ว่านฝ่าวโพด เพราะว่าแขกคนหลายมาบ้านหลวงพ่อเลยฝ่าวเฮ็ดฝ่าว
ยายคุณแม่ดูเบิงตรงเบมือนะได้แล้วเป็ดนะกินเนี่ย
อืม ค่ะ
เบิงให้จังหน่อยได้บ่เนี่ย
ถูกเมื่อกี้จักดอกว่าสี่
ไอ้ทูบหนูไม่ติดดอก
หนึ่ง อืม นั่นละ ไปคิดเอาตัวไข่ก็สามแล้ว เมื่อกี้ก็สี่ดอกมันบ่อันนี้ก็หนึ่งดอกอันนั้นก็เก้า ว่าได้สามตัวแล้วพี่นักข่าวเอ้ย
สี่ตัวแล้ว
ได้ ได้หกนี่เด้นี่ก็หกมันเลย
ที่ตัวละ
ยังละสาม
ใครสะใครแต่ไหนสาม
สามนมกะสามน้ำแดงกะสามธูปเมื่อกี้บ่ใหม่สี่ดอก
บ่ไม่สีดอกเลยบ่
อันนี้กะอีกดอกหนึ่ง แล้วกะธูปนี่กะเก้าดอกเก้า เก้า เก้าแล้วก็สามคน ตีเอาเด้อบาดนี้
เตียวเลย
หวยผู้ใดกะ โชคไผโชคมั่นบาดนี้
เบิ่งจากน้อยอีกเนี่ยขึ้นแล้วนะ
เออ
เมื่อกี้นะ
อืม
ถ้าดูอีกรอบดิขออีกนิดหนึ่งนะจ้ะ ชัดๆเลย ไม่ต้องเอียงเลยอ่ะคุณยายผ่านดูได้
ตรงนี้ ใช่ไหม
จอไปใกล้ๆก็ได้ให้ชัดเลยก็ได้เอาประมาณ
เห็นไหม
มันไม่จับ
ชัดอ่ะ
เข็มเป็นเลข8ไหม
แปดไหม
อืม
ให้พิจารณาดูว่าดวงไฟ
เอ้ย
แปด
ดีผู้นั้นก็ได้นะเดี๋ยวเด้อบาดนี้ให้ครบแล้วหกตัว
เป็ดยังเป็ด
สอง
เฮ้ยเห็นเป็นเลขสองนะ
เออใช่แปดเห็นเป็นเลข8เลยเห็นเป็นเลขสองแล้ว
เมื่อกี้เห็นเป็นเลขแปดตอนนี้เปลี่ยนเป็นสองละ
ใช่
เป็นสอง
พี่ก็เห็นเป็นเลขสอง นี่ไงขีดที่
อืม
สองอย่าง28อะไร
สองแปด
เจนบ่ 82
เมื่อจะหานิ้ว
825
825โอเคมือห้าโอ้ยสาธุสาธุมาแล้ว
ได้นะแม่ให้พี่ได้นะแม่ผ่าน
ได้แล้วได้แล้ว 825เด้อท่านผู้ชมสาธุสาธุพี่กุมาร คันนั้นก็มีน้ำส้มน้ำแดงมาเด้อคันถูก
จ้า
บ่ยากสาธุสาธุ
มาโยนไม้เพิ่น
สาธุนะครับ เลขกุมาร
สาธุขอให้ได้โชคได้ลาภค่ะ
ของหลวงพ่อสาธุคุณแม่สาธุครับผม
ไปตามหลวงพ่อเบิ้งว่าชื่อหยัง
ครับ เป็นกุมารหน้ากุฏิหลวงพ่อเพชรนะครับศิษย์เอกหลวงปู่สวงนะครับท่านผู้ชม กุมารหลวงพ่อ นะครับเป็นกุมารโบราณนะครับสีทอง ยังสวยมากเลยนะครับ ผมก็ไม่เคยได้มาไหว้นะท่านผู้ชมไม่เคยได้มากราบ วันนี้มีคุณแม่ชีแล้วก็ ลูกศิษย์หลวงหาหลวงพ่อนะท่านมากราบมาขอแล้วก็เห็นเลข825นะครับ8แต่ก่อนเห็นเลข8ตัวเดียวมาเห็นเลข2ตัวเดียวอีกก็มาทีหลังก็จะเป็น เลข5ก็น่าจะมือนะครับมือเบมาก็เป็น5นะครับ825นะครับ เลขอะไรนะ88
442828
อ๋อ42828โอเค
คนละใบ
นี่นะครับเลข
ไม่ค่อยได้ซื้อลอตเตอรี่นะเนี่ย
สาธุ
ไม่ซื้อเลยเลย เล่นไม่เป็น
28นะครับเลขที่นั่น
ซื้อหวยซื้ออะไรไม่เป็น
28
ป้าเต่า2882นี่แอม แอมมาแน่ๆ722อ่ะ 82
2882นี่แหละน่าจะใช่เลย จ้ะ
อย่าจับหน้าจับหลังด้วยแม่บัดจับคือว่าที่ห้อง
ไม่โชยเบิ้งน้อย2ใบเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย เลขยังเนี่ย อ๋อ สาธุโอ้หลวงปู่ขอลูกหลานแล้วให้พี่กุมารให้แม่นๆเด้อ3ตัวจงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณมากที่ติดตามนะครับขอบคุณท่านผู้ชมนะครับเฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับผม